Damage players while inside or briefly after exiting a Shield Bubble Jr. เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูขณะที่อยู่ใน Shield Bubble Jr. หรือว่าหลังจากที่ออกมาจาก Shield Bubble Jr. ภายในระยะเวลาสั้นๆ เอาชัวร์ๆเนี่ยนะคะ แบกเข้ามายิงข้างในเลยก็ได้ ปัญหาก็คือว่าเราจะหา Shield Bubble Jr. ได้ง่ายหรือเปล่านั่นเอง ของทรายนี่บอกตรงๆนะคะว่าอันนี้คือโชคดีมากที่เจอเขาเป็นตี้บอทนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปเล่นแบบเจอตี้คนบางทีเราเจอตี้คนยิงล้มได้ แต่ว่าก็ไม่มีพวก Shield Bubble Jr. ดังนั้นก็จะต้องพยายามหาสักนิดนึง quest นี้เนี่ยอาจจะต้องทำการพก Shield Bubble Jr. ไว้ประจำเลย 1 ช่อง เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราเจอคนยิงคนล้มได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่มี Shield Bubble Jr. มันก็น่าเสียดาย ส่วน Shield Bubble Jr. หาได้จากไหน ถ้าใครรู้บอกด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนมากทรายจะเจอมัน spawn ที่พื้น แล้วก็เจอจากการเปิดกล่องทองนะคะ ไม่รู้ว่าซื้อจาก NPC ตัวไหนเหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็บอกเพื่อนๆได้ จะได้ไปซื้อก่อนนะคะ แล้วก็มาไล่หาคนยิงนั่นเอง อันนี้มีการ rerun คลิปนะคะ เพราะว่าคลิปมันอัดมาค่อนข้างสั้น ก็เลยจะเหมือนกับว่า เอ๊ะ มันเพิ่งจะดูไปเมื่อกี้หรือเปล่า ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นรอบที่ 3 ที่กำลังจะได้ดูแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาเข้ามายิงข้างในก็ได้ บางทีเนี่ยตอนที่เราวิ่งออกไปข้างนอกแบบนี้ยิงแล้วมันไม่ติดนะคะ ทรายก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันบั๊กหรือมันอะไรนะ แต่ว่าทรายเอาชัวร์แบกเข้ามายิงข้างในเลยค่ะ